สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าพามาเบิ่งค่ะ ผักสวนครัวของป้าเนาะค่ะ นี่ผักบุ้งเด้อ ผักบุ้ง นี่นี่ใหญ่แล้ว ป้าว่าขนาดนี้กำลังกินเด้ค่ะ นี่ประมาณ เออ มันมันมันสิบกว่ามื้อ ประมาณนี้ล่ะ สิบ สิบ สิบมื้อหรือสิบกว่ามื้อป้าก็จำบ่ได้แล้ว บ่ได้ บ่ได้นับค่ะ นั่นล่ะ นี่ใหญ่ค่ะ นี่ใหญ่ งามค่ะ ป้าว่าป้าสิผัด อ่า ผักบุ้งไฟแดงอยู่มื้อนี้ แล้วอันนี้ก็เป็นคะน้าเนาะค่ะ คะน้า อ่า ป้าโปรยโปรยโปรยลงไป นี่เป็นยอดคะน้าที่เพิ่นแตกขึ้นมาค่ะ นี่นี่เต็มเลย เดี๋ยวป้าสิอันไปซื้อกระบะมา กระบะมาอีกแล้วก็มาแยกเพิ่นออกปลูกเนาะ คันเราสิปลูก อ่า ใส่กับพื้นดินน่ะ มันดูแลรักษายาก มดก็หลาย แล้วก็มีหินมีกรวดค่ะ อันนี้เดี๋ยวได้จ้ะ นี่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  อันนี้เป็นผักชีเด้อจ้า อันนี้คือผักชี อืม ผักชีก็แตกแล้วจ้ะ นี่ผักชีเนาะจ้ะ แล้วส่วนนี้เนาะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กค่ะ เอ้ย เรดโอ๊ก เรดโอ๊กค่ะ อันนี้เรดโอ๊กเด้อ เรดโอ๊กอะ นี่แตกแล้ว พอเจาะพอแจ้แล้ว นี่เรดโอ๊กค่ะ กำลังแตกแล้ว เรดโอ๊กอะค่ะ นี่เรดโอ๊กแตกแล้วค่ะ อันนี้ต้นบักฮุ่ง อันนี้รู้สึกจะเป็น ถ้าป้าจำบ่ผิดเนาะ จะแขกดำค่ะ นี่ก้านเพิ่นสิออกสีน้ำตาลน้ำตาลค่ะ แขกดำค่ะ แล้วก็มาเมืองนี่มาเมืองนี่ค่ะ อันนี้ต้นบักแตงโมป้า เป็นไดคะแตงโมป้า อืม ค่ะ นี่แตงโม แตงโม มีนี่สิบห้าต้นก็กำลังค่ะ นี่แตกใบแตกนั่นออกมาแล้ว เดี๋ยวป้าจะเฮ็ดเครือเพิ่นขึ้นตรงนี้ล่ะให้เพิ่นเลื่อยขึ้นไปค่ะ นั่น นี่แตงโมเนาะ เฮาสิได้กินแตงโมอีกล่ะ อู้ย ป้าก็คิดว่าตะกี้นี่ ตาย มันคือสิปลูกยากปลูกช้าแท้ ปลูกแนวอยู่ปลูกแนวกินนี่ ที่ไหนได้ มันบ่ได้ปลูกยากเด้ค่ะ มันปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายๆ ขอแต่ให้เฮามีบ่อนปลูกแล้วก็ใจฮักเนาะค่ะ ถ้าเฮาใจบ่ฮัก เฮาก็ อืม มันก็บ่งาม คือเฮาบ่ได้ดูแลอิหยังมัน นี่ค่ะ แตงโม มันก็จะเป็นเครือเป็นเถาเด้จ้ะ เป็นเครือเป็นเถา อืม มันก็ นี่ อันนี้มีตัวแมงหยังมากินบุ นี่ เดี๋ยวป้าสิเอาอันน้ำไอ้นั่นมารด น้ำไอ้ใบสะเดามารด มันจะมีกลิ่นเหม็น พวกแมลงแมลงสิบ่มาใกล้ สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนเหรอคะ ค่ะ ทักทายคุณลูกข้างบ้าน ค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นไอ้นั่นค่ะ เป็น อ่า ต้นข่า นี่ ข่าก็กำลังงาม ข่าก็กำลังแตกค่ะ อันนี้ลุงลาวปลูก ย้ายมาปลูกเนาะ ค่ะ ข่าก็กำลังงาม เออ เออ มันถืกต้นไม้คน ไป อือ ฮะ ไป ลุงเอิ้นแล้ว อันนี้ต้นบักหุ่งค่ะ อันนี้ อันนั้นแขกดำ อัน อันนี้ดำเนินค่ะ ดำเนิน อืม ดำเนินก็ใหญ่ อุ้ย เห็นแล้วก็สะออน อันนี้มันต้นหยังน้อนี่ อัน กดกิ่งโลด อืม อืม นี่ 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 อัน ซื้อ ซื้อดินมา อืม ซื้อดินมาแล้วก็มันก็มีใบไม้นั่นมาพร้อม ค่ะ นี่ นี่ อันนี้จักว่าต้นอิหยัง ค่ะ นี่เนาะ อันนี้เป็นต้นหลิวค่ะ ต้นหลิว ต้นหลิว ต้นหลิวก็กำลังงาม อืม ต้น ต้นหยัง อืม ทิ้ง เอาทิ้ง เอาทิ้ง อืม ต้นหลิวก็สวยงาม หลิว มัน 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 มันก็มีอีกพันธุ์หนึ่ง สูงกว่านี้ค่ะ ต้นหลิวอะ มีอีกพันธุ์หนึ่ง สูงกว่านี้ ป้าว่าบ่งาม สูงซี้ดีกว่า สวย มองแล้วสวยงามค่ะ ค่ะ นี่ ถ้าเราเอาไปปลูกอยู่บ่อนหนาวหนาวมันสิเป็นจั่งใด อืม เอาไปได้บ่ <laughs> ไปได้บ่ นี่นี่นี่ต้นบักฮุ่งเนาะค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นต้นข่า นี่นี่ข่ากำลังแตกหน่อขึ้นอีกแล้วค่ะ อืม ลุงย้ายมาปลูกเอากอมันมาค่ะ ค่ะตะกี้มันอยู่บัดนี้ตะกี้นี่นี่นี่อยู่นี่อ่า นี่อยู่นี่เพิ่นก็ย้ายย้ายไปพู้นแล้วอันนี้ก็คือกะเพราเนาะกะเพราต้นกะเพราเก่าโอ๊ยโดนแล้วค่ะ อันป้าก็บ่ค่อยได้ดูแลรักษาหลายปานใดค่ะ ทีนี้ป้าก็สิดูแลรักษาเพิ่นเดี๋ยวสิมาตกแต่งกิ่งให้เพิ่นเนาะอันนี้ก็คือกะเพราค่ะ นี่เราสิมาตัดยอดนี่ ตัด ตัดช่อ ตัดอิหยังหมู่นี้ ตัดแล้วมันสิอยู่ได้โดนเพราะเรากินใบมันค่ะ นี่นี่นี่ค่ะก็ป้าเดี๋ยวป้าสิตกแต่งให้ดีก็ถือเป็นอ่าต้นไม้แบบ เป็นไม้ประดับไปอีกแบบหนึ่งเราก็ได้เนาะจ้ะมองมาก็สิสวยสิงามจ้ะนี่แล้วก็นี่ก็คือต้นหลิว ต้นหลิวค่ะ ต้นหลิว อันนี้ที่ว่าต้นอิหยังนี่เดี๋ยวป้าสิเด็ดทิ้งอยู่อืมคือยังเคยเห็นนี่ล่ะแต่บ่รู้ว่าต้นหยังค่ะอืมต้นหลิวค่ะ นี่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 เป็นต้นหลิวแล้วนี่ก็คือต้นไม้เนาะที่ป้าซื้อทางออนไลน์มาปลูกเพิ่นก็แตกแล้ว อืมแตกพอจ่อพอแจ้แล้ว นี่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 แตกพอจ่อพอแจ้แล้วงามงามงามค่ะ นี่ดอกไม้ป่า เป็นไงค่ะ ดาวเรือง อืมต้นนี้แบบมันใหญ่พอถูกน้ำแห้งรถหักรถขาดไปอุ๊ยป้าเสียดายป้าก็เลยจับเสียบจับซ้ำไว้เลย อืมห่าเพิ่นเกิด <laughs> เสียดายยังว่า จับเสียบจับซ้ำไว้หมู่นี้เป็นต้นนั่นก็ปล่อยให้อ่า ดอกเพิ่นแห้งดอกเพิ่นนั่นแก่ไป เดี๋ยวเราเอาไปเพาะไปนั่นอีกค่ะ ได้งามหลายเนาะค่ะ งามอุ๊ยงามค่ะ คนเราเนาะบ้านมันจะต้องมีสีสันแบบสีเหลือง สีเขียว สีแสดอิหยังแบบนี้นำเนาะค่ะคันสิมีแต่ขี้ดินโล้นๆอืมมันก็สิเป็นตาเบิ่งบ่เนาะ มันก็ต้องจั่งซี้ล่ะ ถึงจะงามค่ะ ผักบุ้งเดี๋ยวตอนแลงนี่ป้าจะผัดแล้วตอนบ่ายๆค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ ป้านำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ